สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำภาพบรรยากาศการบริการนำธนาคารเข้าประเมินทรัพย์ มาฝากพี่ๆกันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ
โอ้ย โอ้ย ลูกหลาน คันเที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าหันหลังให้คนยำ คือคำสอนอีพ่อยำยังฝังแน่นอยู่แก่นใจ ชาตินี้น้อง แม่นเลือกเกิดบ่ได้โจไฟในทางดี พรสวรรค์แม่นพ่อมี บ่ซ้ำพรแสวงนั้น